มองสตรีนิยม trans queer และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ แน่นอนว่าเราขับเคลื่อนด้วยการเขียนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมี after เอ่อ summer school ผ่าน writing workshop ซึ่งเดี๋ยวอาจจะได้คุยรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะคะเอ่อขอทิ้งไว้ประเด็นเดียวเลยก็คือประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยคือขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะรู้ว่ามันต้องอาศัยความกล้าหาญแล้วก็ในการเล่าเรื่องแล้วหลายคนก็แบบอาจารย์ก็ encourage เหลือเกินให้เขียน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 แล้วเล่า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 นะคะเพราะรู้ว่ามันเล่ายากแต่ว่าบทบันทึกของเราในการนำเสนอครั้งนี้แน่นอนมันเป็นจุดเริ่มต้นเนาะที่จะสนทนาเนาะแล้วก็ตั้งคำถามแล้วก็ จุดที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่ตั้งคำถามเหมือนคุณเอ่อขอโทษนะคะชื่อนกนกจะสวงใช่ไหมคะคือจริงๆแล้วเนี่ยที่เลือกคุณนกจะสวงเป็นคนสุดท้ายเพราะว่าคุณนกจะสวงเนี่ย conceptualize เพื่อนทั้งหมดเลยว่าประเด็นของ non binary เนี่ยปัญหาคือมันไม่ถูกมองเห็นเพราะว่ามันมีเหมือนกับ politics บางอย่างหรือว่ามีเขาเรียกอภิสิทธิ์บางอย่างเหมือนกันที่คุณจะเลือกหรือไม่ถูกเลือกเพราะรัฐมัน policing เราตลอดเวลาแล้วมันก็จัดระเบียบแล้วก็มีความรุนแรงเนาะความรุนแรงที่เราจะเลือกว่าเราจะเป็นแบบไหนหรือไม่เป็นแบบไหนตรงเนี้ย จุดเริ่มต้นตรงนี้แน่นอนว่ามันเป็นการเปิดพื้นที่แล้วล่ะแต่ว่าโอเคอย่างที่อาจารย์รับขวัญตั้งคำถามว่ามันจะกระเถิบไปสู่ขยับไปสู่การ movement ยังไงนะคะการสร้าง community ยังไงแต่อย่างน้อยเนี่ยผ่านการเขียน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 เล่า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 ออกมาแบบที่เรามีพื้นที่อย่างเงี้ยมันเป็นการสร้าง archives of feelings แบบหนึ่งนะคะต้องขอบคุณทุกคนมากขอเริ่ม เอ่อวงต่อไปเลยนะคะเพราะเรายังเหลือเวลา